ทางนู้นพักอยู่มาทางนี้พลาง
แบงค์
มันบอกว่า
มานี่สิ
พี่เอฟไป ใครชวน
บอกความจริง พี่เปิดแชทเลยนะ
แบงค์อย่างนี้ด้วยนะอย่าสุดยอดมาก
เดี๋ยวชวนฉันถือด้วยแล้วจะถามว่าใครไปบ้างพี่ผมพี่ผมพี่ผม ผมเราไปกับแบงค์สองคนเราควรทายไง
แบงค์แบงค์อัดใหญ่อีกไหมอ่ะ
ฉันว่าเธอดันน้อง
ไม่ได้พี่เคไปไหมไม่รู้มีใครไปหาดใหญ่มั้งอ่ะ จะขวากไม้สปอร์ตแม็ก
เราจะเรียก
เนี่ยอะไรเนี่ยพรุ่งนี้
นี้นะ
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
ใช่พรุ่งนี้
โอเค
เบาๆใช่ไหม
ได้
จริงเหรอ
เพราะถ้าวันนี้กูไม่รู้จะเลิกตีแบดกี่โมงเนี่ยกูเลย
เอาพี่เค
เธอบอกผัวนะว่าว่างเรื่องนะกับน้อง
ต้องถามพี่เคแบบ
แต่เรามาถึงนี่4
เอา
ทุ่มโอ้ย
ไม่พออะไรทำไม
มา ก็นัดเย่เย่แล้วถึง3 ทุ่ม
ที่ต้องเยอะ
เธอต้องกินก็พอเย
ไม่มึงต้องทำใจให้พี่
แต่พูดฉันดูจากรูปตาเธอพูดเก่งมาก
ไม่พูดพูดเก่ง
พูดเก่งดูตรงนี้เลย
เก่ง
นั่งก็เก่ง
ว้าว
มาแล้วทำไมเขาแบบช่วงนี้เขา happy เนาะยิ้มแย้มแจ่มใส
พี่อีทกินแล้ว
เขาหลับเขาหลับเขาหลงนะเขาหลงมาก
สอนดี
ไปแข่งแบงค์ตื่นมาตอนเช้าไปงานป้าแจ๋ว
นะ
วันอาทิตย์มึงอย่าลืมนะ มึงอย่าเที่ยวสายนะวันอาทิตย์อ่ะ
เออเช้าจะถึงวิ่งตลอด
ไปถึงก็ลา
ลาบ้านเลย
บอกแม่แล้ว
ไม่ ได้บอกพี่ปางเบื่อ
ไม่ฟังกลับมายัง
มาแล้ว
ต้องบอก
อืม
เกรงใจ
มี
บางทีก็เกรงใจไม่เป็นไรพ่อไม่ได้มา
นี่จับชนกวนได้เลยนะวันเนี้ย
ได้เขาได้พักด้วย
จุดจับชนกวนได้เลยนะ
มึงจะชนกับใครอีกให้กูเราก็ไม่พอแล้วไอ้เหี้ย
เออ
จะชนกับใครอีกอะ
ก็ฉัน เห็นนี่เป็น แบบนั้น ไม่มีอะไร
แล้วใช่ไหม
โอ้ยนายกูเป็นต้นเหตุ เมื่อเช้าอีกแล้ว
อ้าวสู้
แล้วไม่เห็นฉันเหรอ
ที่แรกกูคิดว่ามึงจะไปรอกูที่กูแล้วมึงวิ่งมา
พอไปเรื่อยๆฝนยิ่งตกหนักสักนิดหรือเปล่า
ใช่ ฉันลง
กูลุยค่ะ
นี่วิ่งทั้งปีอะฉันว่าไม่ค่ะรองเท้าฉันพัง
เท่มากวิ่งอยู่คนเดียว
ตกค่ะตกตอน
ตกแป๊บเดียวจริงตกแป๊บเดียวนะ
ตกอยู่5 ทีแต่มันเสียอารมณ์ไปแล้วไงเวลา
สรุปได้ไปเล่นเวทแป๊บนึงไหนๆก็ออกมาแล้ว
อ๋อ
ไปเยอะ
พรุ่งนี้รอวิ่งหวานนะ
ตั้งไว้ 50
ไม่วิ่งหวานนะ เบาๆ
วิ่งอยู่แล้ว นางมาพีเอฟหลับคืนนี้กัน
เราถึงว่า
อ๋อถ้าเรามาไม่ได้มาหรอก
เออ
ทีนี้ก็มีแบบ
คนที่เขาเนี่ยเขาเล่นเนี่ยคือทำแต่ดีขึ้นไหลลงก็ฟัง
อันนี้
อ๋อโอ้ ไม่มีใครแซ นะมันมีความรักนะ นี่เด็กที่ระวัง
มันอยู่ที่มือปฏิบัติตัวเอง กูบอกว่า
อ๋อที่บ้านใกล้บ้านแม่ไม่ใช่พี่น้องบ้านนั้นมีที่นี่
ใช่
มึงนี่นะ
เคยขายแต่ฉันขายเหมือนแม่พูดพอเลยฉันขายของ
แล้วอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเราก็เป็นตีประจำใช่ไหมรู้ตีกันประจำบนรู้บ้ากันเจอกันไปบ้านเราเอง
อ๋อที่เสียงดังที่เด็กๆกันอยู่ที่ไว้ของคุณแม่ ไม่ใช่เด็กมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงนะ
ไม่น้อย
ไม่ใช่เหรอ ที่ว่าใครอยากบอกว่าเสียงดังจังไม่
ไม่รู้
บ้านน้องจะมีผู้ชายยังไงเนี่ย
ไปนิดนึงไปนิดนึง
เขารู้
เล่นยิมอยู่ที่พี พอดีช่วงนี้กูไม่ได้ไปยิม
ก็ช่วงที่เราเล่นอ่ะเขาเล่นอยู่ที่พี
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขามี
โอ้ไม่ใช่
วายนะ
ไอ้นั้นเขาก็เลือกอยู่เหมือนกันเลยนะ หมายถึงเขาอะนะ
แนะนำให้ไปในค่ายกับพวกกู
แค่นี้ก็ไม่ไหว บอกแบบนี้มีความห่องนะอะไรเงี้ยอยากอยู่ตัวเอง
เขารู้สึกยังไง
happy happy ได้ลูกที่มีความสุขก็ดีได้มีความสุขในการเดียวกูก็รู้สึกดีแล้ว
แล้วถ้าเราฟิลอะไรคนเยคนแก่
ไม่เศร้า
ดีขึ้นยัง
เรื่อง
หนุกอยู่นาเมื่อกี้ถึงของนะ ตีแบบเมื่อกี้สัก3 เกมนี่
พี่ ไอ้แต้มท้ายๆอ่ะจะเป็นลมแล้วที่ค้ำไม้อ่ะไม่ไหวแล้ว
นี่ก็สุดเหมือนกัน ซ้ายสุดขวาสุด
ไปล่าสุดต้องคิดถึงเลยไม่อยากเจอเลย
โอ้ไม่โดนตัว
ไม่เดี๋ยว
จริง
มันคือตรรกะมันแปลก
ทำไมอ่ะ
ว่าทำไมมึงต้องมันจะเป็นต้องคิดว่ามันหรือว่ามันมีคนปัจจุบันอยู่
ไม่แต่ก่อน
ตรรกะมึงไม่ใช่เว้ย
นู้ อย่างหนุ่มนู้เลิกแล้วเลิกเลย
เออแอบเสียดายเขาเรียกว่าแอบเสียดายหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตรรกะแบบ
กูบอกมันอยู่นอกเหนือระบบทุกอย่างเลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
แอบเสียดาย
ไม่ใช่ มันควรลืมไม่ได้แล้วเพราะมันเลิกกันไปแล้ว
แต่ว่านะตอนนี้คือไม่
แต่
แต่เธอพูดถึงตลอด
ในสมองมึงยังมีวังวนว่าทำไมเรายังไม่คิดถึงเขา
เออ เข้าใจไหมความหมายที่
ก็ล่าสุดไปกรุงเทพไงไปกรุงเทพ
นี่มึงยังไม่ลืม
เพราะว่ากรุงเทพไม่พูดเขาก็ไม่เคยไม่ได้หาไงแต่คนที่เลิกกัน
ไม่พูดด้วยแล้วไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าเธอต้องลืมไม่ได้จริงๆมานี่มา มานี่มา
มันยังลืมรถไม่ได้
โอ้เอาดูมันเดินสวยนู้เอา เฮ้ย
ดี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  ตรงดีไม่น่าพลาดเอาอีวันไฟแน่ๆ
โดนของ
เขาก็ลงสนิทกับน่าจะคุณผิดเปล่า
daddy โดนของ
โอ้ ผมกลับมาดี คนจะ
ไม่เอาตัวตรงดิ
อันนี้
อันนี้แบบนี้ใช่ปะ ของกินของกินของกินใช่ปะ ว้าวว้าวว้าว
เออฉันเห็นแม่ทีอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะเออเนี่ยน้องมาพี่เอฟอีกแล้วคืนนี้
ฉันเล่าใครไม่รู้บอกว่านี่ถ้าฉันไปเดินผ่านสวนปูนนี่จบไปแล้วแม่เดินหลังตลอดเลย
นี่ไงหลักฐานมันก่อนแม่น้องมาเอฟ
มา
เฮ้ย
นะมาเช้าพอดีจะไปวิ่งไม่แต่น้องมายืนไม่ได้หลับไม่ว่ามึงไม่เหลือมันสักนิดแหละก็ได้เองเนี่ย
เฮ้ย
รักฉันมันก็ตอบไปเถอะ ตั้งแต่ตรงนี้
เข้ามาแล้ว
พรุ่งนี้ไปเซ็นทรัลไหม เออเธอว่าเจอฉันอ่ะ
อยู่ใต้ตัวรีวายไป เข้าไปดู
เรา รองเท้าไง กลางวันที่มันวิ่งได้ MTB ไม่รู้กะว่าจะไปวิ่งในนั้น
อู้
แต่จะไปวิ่งตรงนั้นน่ะที่เขาให้เค้กว่าเราบอกกับตรงนั้นไง ที่เป็นแต่ไม่เอาสีขาว ไนกี้ ใจอยากเอาอันนี้อ่ะเอสิตอ่ะ
คุณอาจารย์ดูที่กี่นาทีแล้ว
7 8ครับ
แบบวิ่ง
พอแล้ว เดี๋ยวจะเอาคู่จุนด้วยเดี๋ยวคู่นั้นจะจบ